สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของ Basketball NBA ครับซึ่งวันนี้ครับมันก็มีข่าวทางด้านทีมเลเกอร์กับทีมบูอีกแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าในวันนี้นะครับเกมที่เลเกอร์นะครับแข่งขันเนี่ยทางด้านของทีมเลเกอร์เนี่ยได้ให้เดองเจโร รัสเซลครับไปเล่นเป็นตัวสำรองนะครับนำทำให้เกิดคำถามหลายคำถามนะครับว่า เลเกอร์กับเดองเจโร รัสเซลเนี่ยจะไม่ตรงกันหรือเปล่านะครับจะเคมีไม่ลงรอยแล้วก็อาจจะมีการเทรดกันหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับว่า ESPN เขาก็มีการไปขุดข้อมูลเหล่านี้มานะครับรวมถึงสื่ออย่างเช่นพวก Yahoo Sport พวกนี้มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับสรุปก็คือว่าตอนนี้ทางด้านของเลเกอร์อยากที่จะเทรดนะครับวงในเลยครับบอกว่าอยากที่จะเทรดเดองเจโร รัสเซลออกจากทีมนะครับเพราะว่าฟอร์มของรัสเซลเนี่ยไม่ work เลยครับในซีซั่นนี้เฉลี่ยเพียงแค่สิบห้าแต้มนะครับกับอีกแค่ ห้า แอสซิสต์เท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าไม่ได้เป็นฟอร์มที่เลเกอร์อยากจะได้คือเลเกอร์อยากจะได้รัสเซลเนี่ยที่ฟอร์มประมาณสักยี่สิบแต้ม up นะครับแล้วก็รวมถึงเล่นที่ดีกว่านี้นะครับในเรื่องของเปอร์เซ็นต์การชูตนะครับมันจึงให้เกิดนะครับข่าวลือที่น่าจะเป็นจริงเลยครับบอกว่าเลเกอร์อยากจะเทรดเดนเจลรัสเซลนะครับไปให้กับชิคาโกบูเพื่อแลกตัวกับทางด้านของแซค ลาวินหรือเดมาโดรซานนะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนแรกเนี่ยมันมีข่าวนี้มานานแล้วครับก็คือว่าทางบูอยากจะได้ผู้เล่นของนะครับเลเกอร์และหนึ่งในนั้นก็คือจะเป็นออสตินรีฟด้วยแต่เลเกอร์ไม่อยากจะเสียออสตินรีฟไปครับอยากจะเสียเดนเจลรัสเซลไปมากกว่านะครับมันจึงทำให้บอกว่าเลเกอร์จะเสนอเดนเจลรัสเซลนะครับบวกกับสิทธิ์การ draft นะครับให้กับทางด้านของชิคาโกบูนะครับเพื่อแลกกับเดมาโดรซานหรือแซค ลาวินแต่ก็ตามครับบูเนี่ยตอนแรกก็คือว่ามีข่าวว่านะครับอยากจะได้รุยฮาชิมุระเพิ่มมาด้วยเลเกอร์ปัดข้อเสนอนี้ไปทันทีนะครับก็ต้องรอดูเลยครับว่าทางด้านของเลเกอร์นี่กับบูจะเจรจาเป็นยังไงนะครับอย่างไรก็ตามครับมันมีข่าวว่าไม่คนใดคนหนึ่งของบูเนี่ยต้องไปแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นแซค ลาวินหรือทางด้านของ เดอร์มาโดรซานนะครับจับตาดูข่าวนี้ให้ดีๆนะครับกับอีกหนึ่งข่าวนะครับก็คือเป็นข่าวของผู้เล่นเลเกอร์นะครับก็คือเลบรอนเจมส์นะครับเลบรอนเจมส์ครับออกมาตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจมากครับบอกว่าทำไมนะครับ ผู้เล่นนะครับใน NBA ต้องรอให้ retire ก่อนนะครับถึงจะเข้าสู่ในหอเกียรติยศหรือ Hall of Fame ได้แต่กลับกันนะครับก็คือทำไมโค้ชเนี่ยนะครับในขณะเป็นโค้ชอยู่ให้กับทีมนะครับยังสามารถเข้า Hall of Fame ได้นะครับเลบรอนเขาตั้งข้อสังเกตนี้คือเขาอยากที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยนะครับไม่ต้องนะครับไม่ต้อง retire ก่อนนะครับแล้วก็ สามารถเข้าสู่ Hall of Fame ได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าโค้ชที่นะครับยังเป็นโค้ชอยู่แล้วก็เข้าสู่ Hall of Fame ก็คือโค้ชป๊อปนะครับก็เข้าได้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปีสองพันยี่สิบสามนะครับแต่กลับกันครับผู้เล่นต่างๆนะครับผู้เล่นคนอื่นๆใน NBA เนี่ยต้องรอให้ retire ก่อนและหลังจาก retire ห้าปีแล้วถึงจะมีสิทธิ์เข้าสู่ Hall of Fame เลบรอนจึงตั้งข้อสังเกตนี้นะครับซึ่งหลายฝ่ายก็มาเห็นด้วยนะครับตอนนั้นก็ตามครับ ESPN เขาก็ได้บอกประมาณว่าเขาก็ได้ย้ำๆสาเหตุนะครับเพราะว่าโค้ชเนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าอายุก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วดังนั้นก็คือว่าระหว่างเป็นโค้ชอยู่จึงสามารถให้เข้าสู่ Hall of Fame ได้ต่างจากผู้เล่นที่อายุไม่ถึงสี่สิบก็จะ retire กันหมดแล้วล่ะครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารนะครับที่ผมนำฝากกันนะครับใน Basketball NBA นี่แหละครับสวัสดีครับ
fifteen thirteen, Portland back in front. LeBron turning the corner. Inside! He made Jusuf Nurkic.